ลุยไปข้างหน้าไม่ใช่ขาแต่เป็นใจสวัสดีค่ะ มาเจอคุณจูนอีกแล้วค่ะคุณจูนฟอร์ดปทุมคุณจูนการสายเปย์คุณจูนฟอร์ดออโต้แกลลี่ปทุมธานีเรียกอะไรก็ได้ค่ะ แต่ซื้อรถซื้อกับคุณจูนเถอะเพราะรถแถมเยอะแถมจุกๆแถมไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่าแน่นอน 100%พร้อมดูแลหลังการขายตลอดอายุการใช้งานของรถที่ท่านรักกันเลย วันนี้พามาชม Everest Sport นะคะ ตัวนี้เป็น Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจอีก 58,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์2.0 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ Everest Sport แต่งอะไรให้บ้างนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยต่ำก็ลองทักทายมาถามได้ ตัวนี้เราแต่งอะไรให้บ้างลองไปชมกันเลยปะทะสายตาก็เป็น FORD Ford กระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ ตะแกรงรังผึ้งแบบนี้ มีฟอนต์ FORD Ford สีดำด้านนะคะ มีกล้อง 360 องศายังใช้งานได้เป็นปกติ มีไฟ mini light ให้ 3 ดวง บนฝากระโปรงติดอะคริลิกคำว่า Everest นะคะ ด้านล่างค่ะ ด้านล่างเราติดชุด Victor ให้นะคะ เซ็นเซอร์ต่างๆยังทำงานเหมือนเป็นปกติเลย แล้วก็เรดาร์ก็ทำงานเหมือนเป็นปกติด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าช่างของมืออาชีพกันเลยนะคะ งานค่อนข้างสวยมากเป็นสีดำตัดกับสีเทาดำนะคะ คิ้วล้อลูกค้าเพิ่มมิติให้กับตัวรถนะคะ เพิ่มเป็นคิ้วล้อ 4 นิ้วแบบนูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราติดกาว 3M แล้วก็ล็อกอย่างดีนะคะ ไม่ได้เจาะตัวรถแต่อย่างใด ล้อเป็นขอบ 20 นะคะ ซีรีส์ยางนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กลายเวกของ AA Auto Wax Auto Max เลยนะคะ แล้วก็ซีรีส์ยางอยู่ที่ตัวนี้ 275 R20 ยางเป็นของโอตานิค่อนข้างนุ่มนวลในการขับมากๆเลยนะคะ ช่วงล่างก็เป็นวัดลิงก์นะคะ แก้มข้างนะคะ ตัวนี้ก็ระบายความร้อนได้ดีกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ก็มีกล้องให้ด้วยนะคะ มีไฟทำให้ผู้ขับขี่นะคะ สามารถเห็นได้ชัดเจนว่าเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็มีตัวนี้มี blind spot ด้วยนะคะ เบ้ามือเปิดนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงากันเลยทีเดียว ฟิล์มเซรามิกเราติดให้รอบคันด้านบนราวหลังคาตัวนี้ถ้ามาเป็นตัวสปอร์ตก็คือเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเหยียบเบรกให้ดูว่ามันจะขึ้นไหมขึ้นไหมเอ่ย ตอนนี้เราติดครอบท้ายคาดเอวให้ด้วยนะคะ ก็รอบคันแบบนี้ ดอกเบี้ยต่ำนะคะ พร้อมแต่งก็ทักทายสอบถามครูจูนได้ หรือใครอยากใช้เงินประมาณ150,000นะคะ ก็สามารถทักทายมาได้นะคะ ลูกค้าผ่านดาวที่ 15% ก็เตรียมรับรถกันเลยนะคะ ดอกเบี้ย หรืออยากได้ส่วนลดของแถมแบบไหนก็ลองแจ้งกัน เพราะว่าทุกคนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะบางคนอยากใช้เงินออกรถน้อยไม่ได้แต่งอะไร แต่บางคนอยากแต่งด้วยนะคะ ก็ทักทายมาได้ ยังไงก็รบกวนทักครูจูนมาที่0ตอง8 5 9 7ตอง3หรือแอปสีเขียวฟอร์ดปทุม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเห็นไหมเรามาซ่อมใช่ปะนี่อ่ะ มา เนี่ยลูก หนูร้านพี่กบใช่ไหม